ผมยืนยันกับท่านประธานครับว่าเรื่องที่ผมกำลังอภิปรายเป็นเรื่องซื่อสัตย์สุจริต
สรุปเลยครับ
เป็นที่ประจักษ์ครับท่านประธานถ้า
ครับผมวินิจฉัยไปแล้วครับเอาเลยครับ
ครับ ยืนยันขอบคุณครับท่านประธานครับ ซึ่งปรากฏว่าคุยกันนานไหมฮะคุยกันนานถึง2 ชั่วโมง คนป่วยแบบไหนฮะ ที่สามารถคุย กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานได้นานถึง2 ชั่วโมง หรือกรณีของท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ฮะ ท่านพูดผ่านข่าว ว่าใครเป็นคนที่พาท่านเสรีขึ้นไปพบนายใหญ่ มีการบรรยายว่าในห้องดังกล่าวอยู่อย่างราชาเยี่ยงไรมีทีมแม่ครัวที่คอยจัดแจงอาหารว่างให้ด้วย และทีมนี้เป็นทีมเดียวกันกับที่ท่านเสรีเคยไปเจอที่ปักกิ่ง นี่อยู่อย่างสุลต่านเลยนะฮะ นักโทษแบบไหนกันมีทีมแม่ครัว มี ผู้ช่วยส่วนตัวอยู่ด้วย ที่สำคัญนะ ท่านเสรีได้เข้าไปเยี่ยมบิดาของท่านเนี่ยถึง2 ครั้งนะคือวันที่14 พฤศจิกา66และ10 กุมภาพันธ์67หรือก่อนออกจากโรงพยาบาลตำรวจแค่8 วันเท่านั้นฮะ ท่านประธานครับ แล้วท่านรู้ไหมฮะว่าหนึ่งเรื่องเนี่ยที่เขาคุยกันเนี่ย ท่านเสรีได้บอกเอาไว้อย่างชัดเจน ว่านายใหญ่กับน้องของเขาเนี่ยได้ขอให้ท่านเสรีช่วยถอนคำร้องต่อท่านเศรษฐาฮะ ป่วยขนาดนี้ยังสั่งการได้อีกฮะ ขยันจริงๆฮะ และกระบวนการแบบนี้ก็เกิดขึ้นซ้ำๆๆๆๆมีคนจัดคิวคอยพาคนนั้นคนนี้เข้าเยี่ยมอยู่ตลอดเวลา ใครจะเข้าเยี่ยมก็สามารถไปเยี่ยมได้ นี่เท่ากับว่าท่านนายกรัฐมนตรีสมคบกันเพื่อละเมิดกฎหมายบ้านเมืองเป็นว่าเล่นใช่ไหม ผมเข้าใจดีครับ ผมเข้าใจดีว่าท่านนายกอยากให้พ่อของท่านเนี่ยสบาย แต่การทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ติดคุกมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ท่านและครอบครัวอยู่ในวงการการเมืองมานาน ท่านต้องรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร มันตอกย้ำว่าท่านนายกและครอบครัวเห็นกฎหมายเป็นเรื่องโจ๊กนะ ไม่ได้มีคุณค่าอะไรที่ยึดถือได้ ท่านนายกจะปฏิเสธไม่ได้ ว่านี่ไม่ใช่กฎการละเมิดกฎหมายร้ายแรง ท่านจะมาอ้างไม่ได้ว่าท่านไม่รู้ไม่เห็น จริงอยู่ครับเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นก่อนที่ท่านเป็นนายก แต่ท่านคือผู้ได้รับประโยชน์ ท่านจะเอาหูเอานาเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ไม่ได้ เวลานี้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว มีใครถูกลงโทษไหมครับ ไม่มีเลยฮะ มีแต่คนได้ดิบได้ดี ทั้งที่นี่คือตัวอย่างของความยุติธรรมหลายมาตรฐานที่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ทั้งหมดนี้ย่อมประจักษ์ชัดว่าท่านคือตัวการสำคัญในการวางแผนอำนวยความสะดวกและจัดการให้เกิดการละเมิดกฎหมายท่านคือตัวการสำคัญในการต่อลมหายใจระบอบการเมืองปีศาจที่ประชาชนรังเกียจท่านคือผู้สร้างระบอบอภิสิทธิชนที่อยู่เหนือกฎหมายบ้านเมืองจนถึงตอนนี้ท่านนายกควรจะถามตัวเองว่าท่านควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่ เรื่องราวความพีคของชั้น 14 มันไม่จบแค่นั้นนะ ท่านประธานครับ ก่อนหน้านี้ผมบอกให้ท่านประธานช่วยจำวันที่ 11 มกรา ซึ่งเป็นวันที่ราชทัณฑ์ให้ออกข่าวสู่ประชาชนว่านายใหญ่อยู่ในภาวะที่อันตรายต่อชีวิต ผมไปได้รับเอกสารชิ้นหนึ่งมา มันคือหนังสือบันทึกการแจ้งข้อกล่าวหาโดยกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งที่ได้แจ้งข้อหาแก่ประชาชนท่านหนึ่งในจังหวัดกระบี่โดยในเอกสารชิ้นนี้ระบุอย่างน่าสนใจฮะ ก่อนเกิดเหตุ ขณะที่นายทักษิณชินวัตรพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจแขวงปทุมวันเขตปทุมวันกรุงเทพที่เกิดเหตุได้พบเห็นผู้ใช้ Twitter Secret News Agency โพสต์ภาพนายทักษิณและหลายภาพซึ่งเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จต่อสาธารณชนทำให้ได้รับความเสียหายโดยผู้ใช้บัญชีทวิตเตอร์ดังกล่าวได้โพสต์เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2567 เมื่อเราพลิกไปหน้าถัดไปฮะ เราก็พบว่ามีการระบุเหตุเกิดที่โรงพยาบาลตำรวจแขวงปทุมวันเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2567 เวลากลางวัน หรือ1วันให้หลังจากที่กรมราชทัณฑ์ได้ให้ข่าวต่อคนไทยทั้งชาติว่านายใหญ่ต้องรับการรักษาตัวต่อเพราะยังไม่พ้นอันตรายแก่ชีวิต ย้ำนะครับราชทัณฑ์แถลง 11 มกรานายใหญ่ไถมือถือเจอคนด่าในทวิตเตอร์วันที่ 12 มกรา โอ้วิกฤตยังไงฮะนั่งไถมือถือเล่นด้วย ท่านประธานครับ พ่อของท่านเนี่ยเอามือถือเข้าไปนั่งไถอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจได้ยังไง ใครเอาไปให้ ท่านนายกเป็นคนเอาไปให้หรือเปล่า พ่อของท่านนายกขณะที่อยู่โรงพยาบาลตำรวจต้องถือว่าเป็นนักโทษที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเรือนจำ ไม่ได้มีอิสระในการเล่นมือถือ การกระทำแบบนี้ผิดกฎหมายอย่างชัดเจน นี่เผลอๆไม่ใช่ใช้แค่มือถือไถเฟซทวิตเตอร์นะฮะ อาจจะมีการใช้มือถือเพื่อสั่งการทางการเมืองอีกด้วย ท่านนายก ท่านได้ตรวจสอบตัวท่านเองบ้างหรือไม่ เคยมีใครถูกลงโทษเรื่องนี้บ้างหรือไม่ ท่านนายกจะปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่ได้ เวลาท่านไปเยี่ยมพ่อเนี่ย ท่านจะไม่เห็นเลยหรือว่าพ่อของท่านเนี่ยมีโทรศัพท์ใช้อยู่ระหว่างที่รักษาตัวในโรงพยาบาลตำรวจ ปกตินะฮะ เวลาที่เราได้ยินข่าวว่านักโทษแอบเอาโทรศัพท์มือถือไปใช้งานเนี่ย มันมักจะเป็นเจ้าพ่อยาเสพติดฮะ ที่ต้องสั่งการทางโทรศัพท์เพื่อให้เครือข่ายยาเสพติดมันเดินได้ เราไม่นึกเลยฮะ ว่าเราจะมาได้ยินเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับท่านอดีตนายก สงสัยคนคนนี้ก็เป็นเจ้าพ่อเหมือนกันแต่เป็นเจ้าพ่อเครือข่ายทางการเมืองที่อาศัยอยู่ชั้น 14 แล้วไหนบอกว่าบิดาของท่านป่วยหนักจนเกือบกินข้าวผ่านธูปหนักชนิดที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่มีปัญญารักษา แบบนี้เหรอครับที่เรียกว่าภาวะอันตรายแก่ชีวิตนี่เหรอที่เรียกว่านอนงับพะงาบพะงาบวิกฤตอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจ คนเราถ้ามันป่วยหนักขนาดนี้ มันจะมีจิตคิดพยาบาทเอากับเรื่องนี้อีกเหรอครับ การที่ท่านบิดาของท่านสามารถเคียดแค้นได้ขนาดนี้หวังจะเอาคืนแสดงว่าบิดาของท่านอยู่ในภาวะที่มีสติฮะรู้เรื่องเข้าใจ และตกลงมันฉุกเฉินตรงไหนมันร้ายแรงตรงไหนขนาดที่กลับไปเรือนจำไม่ได้ ท่านประธานครับ นี่คืออีกครั้งครับ นี่คืออีกครั้งที่ท่านนายกรัฐมนตรีและครอบครัวละเมิดกฎหมายฮะ ท่านนายกเข้าไปเกี่ยวข้องกับการพานักโทษแหกคุกอ้างว่าจะไปรักษาตัวที่ชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจอ้างว่าบิดาของท่านเนี่ยเข้าขั้นวิกฤตซึ่งไม่มีตรงไหนวิกฤตฮะท่านนายกรัฐมนตรีและครอบครัวละเมิดกฎหมายฮะ ท่านนายกเข้าไปเกี่ยวข้องกับการพานักโทษแหกคุกอ้างว่าจะไปรักษาตัวที่ชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจอ้างว่าบิดาของท่านเนี่ยเข้าขั้นวิกฤตซึ่งไม่มีตรงไหนวิกฤตฮะ มาถึงตรงนี้ ท่านนายกได้มีส่วนรู้เห็นต่อการปล่อยให้บุคคลภายนอก
ท่าน
ยิ่งไปกว่านั้นนะ ท่านนายกอาจจะเป็นคนที่เอาโทรศัพท์ไปให้บิดาของตัวเองได้ไถอยู่ในระหว่างการควบคุมตัวอีกต่างหากฮะ ทั้งหมดนี้ครับ มันคือการละเมิดกฎหมายฮะ มันคือเครื่องยืนยันว่ามันไม่มีหรอกไอ้ป่วยวิกฤตป่วยทิพย์ทั้งนั้น แล้วผมจะบอกให้ครับ ว่าอย่างการเอาโทรศัพท์เข้าไปใช้สั่งการในโรงพยาบาลตำรวจ มันผิดพระราชบัญญัติราชทัณฑ์มาตรา 72 กำหนดโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วผมมั่นใจ ว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันผิดเนี่ยผมเชื่อว่าท่านนายกก็รู้ไม่ใช่ผมรู้อยู่คนเดียว แต่ท่านนายกสนไหมไม่สน ท่านประธานครับ ระหว่างที่ผมต่อสู้กับเผด็จการ ที่ยึดอำนาจไปจากประชาชน ผมเองก็เคยอยู่ในห้องขังระหว่างการเป็นนักโทษการเมืองฮะ พวกเราได้กินอาหารเลวๆฮะ ที่มีวิญญาณของเนื้อสัตว์เป็นส่วนผสม น้ำดื่มก็รสชาติไม่ต่างอะไรกับน้ำก๊อกที่ไม่ได้ผ่านการกรองที่มีมาตรฐาน ไม่รู้เลยว่าที่กินดื่มไปมันปลอดภัยแก่ตัวเองมากแค่ไหน น้ำที่อาบเนี่ย ก็ต้องอาบรวมกับคนอื่น บางครั้งผงซักฟอกและสบู่มันก็ตกลงไปในอ่างอาบน้ำนั้น เมื่อเราอาบไปแล้วเนี่ย เนื้อตัวเราคงไม่ได้สะอาดมากครับ แล้วท่านประธานทราบไหมครับ ว่าตอนที่ผมเข้าเรือนจำเนี่ย ผมและเพื่อนๆถูกบังคับ ให้ถอดเสื้อผ้าจนเนื้อตัว ว่างเปล่า แล้วทางเรือนจำก็ใช้กล้องวิดีโอในการบันทึกภาพบันทึกวิดีโอทั้งหมดฮะ นั่นคือสิ่งที่ผมเจอ ผมไม่ได้ต้องการให้พ่อของท่านนายกมาเจอชะตากรรมแบบเดียวกับผมฮะ แต่ผมกำลังตั้งคำถามกับท่านว่า ถ้าท่านอยากจะให้พ่อของท่านสบายเนี่ย สิ่งที่ท่านต้องทำ คือการเปลี่ยนแปลงระบบนี้ฮะ ไม่ใช่ปล่อยให้เรือนจำเป็นแบบนี้ ระบบราชทัณฑ์เนี่ย มันไม่ได้เหมือนกับการไปซื้อตั๋วเครื่องบินนะฮะ ท่านไม่พอใจท่านก็ใช้เงินอัปเกรดเป็น First Class ได้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ แต่ระบบราชทัณฑ์เนี่ย มันจะยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมเนี่ยคือทุกคนต้องเท่าเทียมกันเบื้องหน้ากฎหมาย ถ้าท่านเชื่อว่าระบบนี้ไม่ดีในวันนั้นท่านเป็นผู้ที่มีอิทธิพลต่อท่านเศรษฐาได้ท่านไม่ทำฮะ และระบบเหล่านี้ก็ไม่เปลี่ยนแปลงรัฐมนตรีคนเดิมก็ได้เป็นรัฐมนตรีต่อไปมันก็เห็นได้ชัดว่าท่านอยากให้ระบบนี้เป็นแบบนี้ต่อไป เรื่องราวของชั้น 14มันยังไม่ได้มี ที่สิ้นสุดแค่นั้นครับ เมื่อครบระยะเวลา180วัน บิดาของท่าน นายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็ได้รับการพักโทษและปล่อยตัวกลับบ้านในที่สุด ซึ่งคนที่ไปรับก็ไม่ใช่ใครครับก็คือท่านนายกรัฐมนตรี ท่านประธานครับ ผมต้องทวนอีกครั้งว่าบิดาของท่านนายกที่ได้รับการอภัยโทษเนี่ยแล้วเหลือโทษ1ปีเนี่ยและก็การขอพักโทษหลังจากผ่านไป180วันเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่จะได้รับกันทุกคน โดยทั่วไปการพักโทษจะต้องมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างใดอยู่เสมอนะครับ จะต้องเป็นนักโทษที่มีความประพฤติดี มีความอุตสาหะ ทำความดีความชอบแก่ราชการเป็นพิเศษ ซึ่งท่านนายกก็คงจะทราบว่าบิดาของท่านคงไม่เข้าเกณฑ์เหล่านี้ เพราะที่ผ่านมาก็อ้างแต่เรื่องอาการป่วยคงไม่ได้มีโอกาสในการทำความดีความชอบอะไร ส่วนการอ้างเจ็บป่วยร้ายแรงข้อนี้ก็เอามาใช้ขอเพื่อพักโทษไปได้ เพราะท่านอดีตนายกไม่ได้ป่วยร้ายแรงอย่างติดเตียงฟอกไตล้างไตต่อเนื่องหรือเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายโรคเอดส์ที่แสดงอาการรุนแรงสมองเสื่อมเหล่านี้ท่านอดีตนายกก็คงไม่ได้เป็น ดังนั้นก็จะเหลืออีกหลักเกณฑ์หนึ่ง ที่น่าจะพอใช้ได้ นั่นคือการพักโทษกรณีพิเศษเนื่องจากมีอายุ70ปีขึ้นไป ซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรือช่วยเหลือตัวเองได้แต่น้อย ท่านประธานครับในการประเมินว่าตัวช่วยเหลือตัวเองได้น้อยเนี่ย มันก็จะต้องมีการประเมินโดยใช้แบบฟอร์มของสาธารณสุขในการประเมิน แบบฟอร์มดังกล่าวเนี่ย มีคะแนนเต็ม20คะแนน และจะแบ่งคนออกเป็น3กลุ่มตามสไลด์ฮะ โดยที่บิดาของท่านนายกเนี่ยได้คะแนนไปทั้งสิ้น9คะแนนก็จะอยู่ในกลุ่มที่2ที่ผมได้วงเอาไว้ คือจะต้องช่วยเหลือตัวเองได้บางส่วน มีโรคเรื้อรังหลายโรคมีภาวะแทรกซ้อนตลอดจนมีกลุ่มอาการที่มีผลฟังให้ดีนะครับต่อการเคลื่อนที่และการเข้าสังคม ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับท่านประธาน ถ้าการประเมินคะแนนตรงนี้มันไม่ชอบไม่ถูกต้อง เป็นการประเมินปลอม เท่ากับว่าการได้รับการพักโทษ จะไม่ชอบด้วยกฎหมายทันที แล้วที่ท่านประธานเห็นในหน้าสไลด์เนี่ย ก็จะเห็นในลิสต์รายการ ประเมิน ไปหน้าถัดไปเลยครับ ซึ่งในเคสของนายใหญ่เนี่ยจะต้องได้คะแนนไม่เกิน9คะแนนอย่างที่ผมได้บอกไปแล้ว ทีนี้ถ้าช่องไหนเราให้มาก ช่องที่เหลือมันก็จะได้คะแนนน้อยหรือไม่ได้เลยเพื่อไม่ให้เกิน9คะแนน อย่างช่องกินข้าวด้วยตัวเอง ผมลองประเมินให้นะครับคือได้0คะแนน หมายความว่านายใหญ่เนี่ย เวลากินข้าวก็ต้องมีคนป้อนข้าวให้ ถ้าผมไม่ให้ช่องกินข้าวนี้0คะแนน เท่ากับว่าช่องอื่นๆผมต้องตัดออกฮะ เช่นท่านอดีตนายกอาจจะกลั้นอุจจาระไม่ได้ กลั้นฉี่ไม่ได้ ท่านนายกรัฐมนตรีก็อาจจะต้องไปซื้อแพมเพิร์สมาให้ใส่ตลอดเวลาเป็นต้น ทีนี้ครับท่านประธาน เพื่อความเป็นธรรมผมขออนุญาตนำเสนอบอร์ดต่อท่านฮะ นี่แหละครับ อันนี้ ท่านประธานครับช่วย ต้องสูงนิดหนึ่งโอเคกำลังดี นี่นะครับกินข้าวด้วยตนเอง ถ้า0คะแนนมีคนป้อนข้าวท่านนายกเนี่ยนะครับจะต้องป้อนให้ หรือถ้าท่านนายกบอกว่าพ่อเนี่ยกินข้าวด้วยตนเองได้คือมี2คะแนนนั่นหมายความว่าไอตอนใช้ห้องน้ำเนี่ย ท่านนายกต้องไปดูแลพ่อถึงห้องน้ำ หรือตอนไปเดินไปเดินมาในบ้านเนี่ยก็อาจจะเดินไม่ได้ หรือตอนใส่เสื้อผ้าเองเนี่ยก็ต้องมีคนช่วย หรือตอนปัสสาวะอุจจาระก็เช่นเดียวกัน ท่านนายกรัฐมนตรี ช่วยพวกเราประเมินได้เลยครับ เดี๋ยวผมเนี่ยท่านนายกมาแล้วเนี่ย ท่านบอกกับผมเลย ว่าท่านเดี๋ยวท่านจะช่วยประเมินเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจ เอาปากกา marker วงให้ผมเลยฮะให้มันอยู่ในกรอบ9คะแนน ผมเองก็อยากจะรู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยบิดาของท่านเนี่ยไอ้9คะแนนเนี่ยมันจริงไหมมันเท็จไหม เพราะถ้ามันเท็จ พักโทษไม่ชอบนะท่านประธาน ท่านประธานครับ ผมต้องเรียนตามตรงฮะ ว่าเรื่องนี้มันมีความสำคัญ การที่บิดาของท่าน จะอยู่ในเกณฑ์ในเรื่องของ9คะแนน ก็จะอยู่ในกลุ่มที่มีโรคเรื้อรังมีภาวะแทรกซ้อน มีอาการป่วยที่มีผลต่อการเคลื่อนที่อย่างที่ผมได้เล่าไปแล้ว ปรากฏว่า เมื่อบิดาของท่าน ที่เพิ่งได้รับการพักโทษ กลับถึงบ้านจันทร์สองล่า ท่านนายกได้โพสต์ ว่าพ่อของท่านออกมานั่งข้างนอกแบบนี้ นั่งอยู่สักพักเลย ท่านนายกช่วยยืนยันกับผมหน่อยสิครับ ว่านี่คืออาการของผู้ป่วยวิกฤต ที่นอนรักษาตัวในโรงพยาบาลมาตลอด180 วัน ตลอด180 วันไม่มีหมอคนไหนในโรงพยาบาลตำรวจ ที่สามารถรักษาท่านอดีตนายกให้มีสุขภาพแข็งแรงเพียงพอที่จะกลับไปอยู่ในเรือนจำได้ จนได้รับการพักโทษนี่แหละครับ ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นยาชั้นดีที่จะทำให้ท่านอดีตนายกกลับมามีสุขภาพแข็งแรงอีกครั้ง อย่างน้อยที่สุดก็นั่งคนเดียวริมสระอยู่พักใหญ่ไม่ต้องมีเปลไม่ต้องมีอุปกรณ์ช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น ที่สำคัญครับท่านประธาน เมื่อกี้เนี่ยอยู่ในกลุ่ม2มีปัญหาในเรื่องของการเข้าสังคมใช่ไหมครับ2 วันหลังจากได้พักโทษนะ ผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองได้น้อยเนี่ย ให้การต้อนรับและนัดทานข้าวกับอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ท่านแพทองธารจะพอยืนยันกับผมได้ไหมครับ ว่าในวันที่มีการทานข้าวกับท่านอดีตนายกกัมพูชาเนี่ย ใครเป็นคนป้อนข้าวให้ฮะ ท่านนายกป้อนเองหรือเปล่า บอกมา ท่านประธานครับ หลังจากนายใหญ่คนนี้ได้รับการพักโทษ ก็ไม่เคยกลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจอีกแล้วฮะ โรงพยาบาลอื่นใดก็ไม่เคยไปรักษา มันต้องเป็นความมหัศจรรย์สุดๆฮะ ที่หมอโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ไม่สามารถทำได้เนี่ยนะครับ มันต้องเป็นความมหัศจรรย์สุดๆที่ทำให้โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย สามารถรักษาตัวท่านอดีตนายกรัฐมนตรีได้พอดิบพอดี180 วันจนถึงการพักโทษมันถึงหายฮะ แล้วปรากฏว่ายังไม่ทันครบเดือนฮะ ก็สามารถที่จะมีแหงเดินทางไปเชียงใหม่ได้ สุดยอดฮะ มีคิวแน่นขนาดฮะ จนไม่น่าเชื่อว่านี่คือคนที่ได้รับคะแนน9คะแนนจริงๆเหรอครับ ไปไหนมาเองได้แล้ว เดินทานข้าวได้แล้ว นี่คือคนที่ไม่สามารถเข้าสังคมได้จริงๆเหรอครับ ที่สำคัญฮะท่านแพทองธาร จำเป็นต้องคิดบทละครฉากใหม่ เพื่อจะไม่ให้บิดาของท่านต้องกลับไปอยู่ในเรือนจำเพื่อให้นักโทษเทวดายังคงเป็นนักโทษเทวดาต่อไป ท่านนายกรัฐมนตรีได้ตอบคำถามของสังคมด้วยการจัดแสดงครั้งสำคัญที่มีนายกร่วมเล่นกับเขาด้วย นั่นก็คือเมื่อวันที่ 13 ตุลาวันที่ 13 ตุลาคม 2566 ท่านแพทองธาร ซึ่งทราบดี ว่าสุขภาพของบิดาตนเองเป็นอย่างไร ปรากฏว่า ได้ช่วยเข็นเปลของนายใหญ่ โดยอ้างว่าเพื่อไปตรวจ CT สแกนและ MRI ท่านประธานดูสิฮะ ชัดเจน คราวนี้เนี่ยท่านแพทองธารเนี่ยจะบอกว่าตัวเองไม่รู้เรื่องเนี่ยไม่ได้ นี่อยู่ในรูปเลย นำหน้าเลยทิ้งให้หมอพยาบาลอยู่ด้านหลังแม่ สุดยอด
เอาละเอารูปลงได้เลยครับเพราะว่าไม่ได้เบลอหน้าคนอื่น
ครับท่านประธานครับ
ไปต่อเลยครับ
ไม่น่าเชื่อฮะ ว่าอาการเครียดไม่สดชื่นไม่น่าเชื่อครับ ว่าอาการเครียดไม่สดชื่น สามารถทำให้คนป่วยได้ขนาดนี้ฮะ ท่านประธานครับการที่ท่านนายกรัฐมนตรีร่วมแสดงครั้งนี้ เพื่อแสดงให้เห็นว่า พ่อของท่านเนี่ยป่วยจริงๆนะสาหัสจริงๆแต่ผมยืนยันว่าสังคมเขาดูออกฮะ ไม่มีใครเชื่อฮะ ภาพนี้ ได้มัดตัวท่านนายกว่าท่านคือตัวการสำคัญของเรื่องนี้ ท่านประธานครับ เมื่อเรายิ่งลงลึกเข้าไปในกรณีชั้น 14 เรายิ่งพบกับความย้อนแย้งของเรื่องนี้ เพราะปรากฏว่าในวันที่ 23 ตุลา 66 หลังครบ 60 วันไปแล้ว ทางกรมราชทัณฑ์ ก็ออกหมายข่าวว่าในเวลา 9 นาฬิกา อันนี้ผมอ่านตามของกรมราชทัณฑ์นะครับ นายทักษิณชินวัตรได้ถูกส่งเข้าห้องผ่าตัดออร์โธปิดิก ซึ่งในกรณีนี้ก็น่าเชื่อว่าเป็นการผ่าไหล่ ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะมีสาเหตุจากเอ็นเปื่อยยุ่ยตามที่นักการเมืองค่ายสีแดงชอบพูดออกมาตลอดเวลา และนี่คือครั้งแรกฮะ ที่กรมราชทัณฑ์ได้ให้ข้อมูลการผ่าตัด ละเอียดที่สุดเท่าที่เคยมีมา ทั้งที่นี่ไม่ใช่การผ่าตัดหัวใจ แต่เป็นการผ่าตัดแบบไม่เร่งด่วนหรือที่เขาเรียกว่า elective case ทำไมโรคที่บิดาของท่านนายกได้รับการรักษาและเปิดเผย จึงเป็นโรคแห่งความเสื่อมที่สืบเนื่องมาจากความชราภาพ ไม่ใช่โรคที่เป็นสาเหตุของวิกฤตที่ทำให้นายใหญ่ต้องไปนอนในโรงพยาบาลตำรวจ ทำไมการผ่าตัดที่ไม่เร่งด่วนประชาชนจึงได้ทราบรายละเอียดมากกว่า ขณะที่การผ่าตัดอย่างเร่งด่วน ประชาชนถึงไม่รู้อะไรเลย ไม่แม้แต่จะทราบว่าผ่าตัดอะไร ท่านประธานครับ ผมต้องย้ำอีกครั้ง ว่าท่านนายกคือพยานปากสำคัญของเรื่องนี้ ท่านเป็นหนึ่งในคนที่มีสิทธิ์เข้าเยี่ยมท่านอดีตนายก ท่านต้องรู้อยู่แล้ว ว่าบิดาของท่านป่วยหรือไม่ป่วยหนักหรือไม่หนัก หากปรากฏว่าบิดาของท่านป่วยด้วยโรคหัวใจขาดเลือดจริงการผ่าตัดแบบไม่เร่งด่วนอย่างการผ่าตัดออร์โธปิดิกจะไม่ยิ่งไปซ้ำเติม อาการป่วยบิดาของท่านมากไปกว่าเดิมหรือครับ หากนายใหญ่อยู่ในภาวะป่วยร้ายแรงเป็นตายเท่ากันมีหรือที่จะมาเพิ่มความเสี่ยงของตัวเองในการเข้ารับการผ่าตัดทางเลือก การที่นายกปล่อยให้บิดาของตนเองเข้ารับการผ่าตัดยิ่งยืนยันว่าการป่วยของนายใหญ่
ท่านประธานครับ
ไม่ได้อยู่ในภาวะที่ร้ายแรงขนาดที่ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลตำรวจใช่หรือไม่
ท่านประธานครับ
ทั้ง มันสะท้อนถึงการแบ่งงานกันทำ ระหว่างข้าราชการ และนักการเมือง มีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นผู้จัดการเพื่อให้ขบวนการหลอกลวงประชาชนสำเร็จลุล่วง พฤติกรรมในอดีตของท่านนายกได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าท่านนายกเป็นผู้ที่มีพฤติกรรมที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตอันเป็นที่ประจักษ์ ท่านไม่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเลยแม้แต่น้อย ท่านประธานครับ ผมเองครับได้มีโอกาสไปตรวจสอบสถิติข้อมูลของราชทัณฑ์ ว่าทั่วประเทศมีผู้ต้องขังราวๆ 278,000 คน ปรากฏว่ามันมีนักโทษอยู่แค่3คนเท่านั้นครับ ที่ได้รับสิทธิ์ในการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลข้างนอกเรือนจำนานเกินกว่า120 วัน2คนแรกฮะ เจ็บป่วยด้วยโรคจิตเวช ซึ่งท่านประธานต้องเข้าใจว่าการป่วยแบบนี้มันต้องใช้เวลาในการรักษานาน บางคนอาจจะกินเวลานานหลายปีอันนี้เข้าใจ แต่ผู้ป่วยคนสุดท้ายนี่สิฮะ เท่าที่ผมทราบ ไม่น่าจะป่วยด้วยจิตเวช ผู้ป่วยคนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจฮะ ท่านนายกควรจะภาคภูมิใจว่าครอบครัวของท่านเป็น1ใน3ของผู้ต้องขังทั่วประเทศเกือบ 300,000 คนที่ได้รับสิทธิ์ในการรักษาตัวที่ยาวนานขนาดนี้ และอาจจะเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ป่วยด้วยโรคเครียดอ่อนเพลียและโรคดีใจที่ได้เจอลูกนะฮะจนต้องรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนานขนาดนี้ไม่มีหมอคนไหนสามารถรักษาให้หายได้ ท่านประธานครับนอกจากนี้ ปรากฏว่าในวันที่ 11 มกราคม 67 ฮะ จำวันที่นี้ให้ดีๆนะครับ ในหมายข่าวของราชทัณฑ์ที่ออกสู่สาธารณะในโอกาสครบรอบ 120 วัน ที่นายใหญ่ได้อยู่อาศัยในโรงพยาบาลตำรวจ ทางราชทัณฑ์เนี่ย ได้มีหมายข่าวและออกมาว่า แพทย์ได้รายงานอาการเจ็บป่วยในหลายประการ ที่ต้องเฝ้าระวังโดยแจ้งความเห็นว่าผู้ป่วยอยู่ระหว่างการรักษาของแพทย์เฉพาะทางและต้องดูแลใกล้ชิดถึงอาการป่วยเพื่อให้พ้นจากสภาวะอันตรายแก่ชีวิต จำคำนี้ให้ดีนะครับ อันตรายแก่ชีวิตเมื่อ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า